เสนอข่าวโดยสำนักข่าว INN.
9 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉันอัชราจ้อยจาดจากสำนักข่าว INN ค่ะ
ร่วมด้วยช่วยกันสู้วิกฤตโควิด -19 ลดความเสี่ยง รับผิดชอบตัวเอง รับผิดชอบสังคม
เริ่มต้นกันที่นายกรัฐมนตรีนะคะเตรียมประชุมทางไกลผู้นำอาเซียนและประเทศคู่เจรจาอาเซียนบวก3ค่ะหารือถึงการแก้ปัญหาโควิด -19 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเช้าวันนี้นะคะเตรียมร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนและผู้นำอาเซียนบวก3จีนญี่ปุ่นเกาหลีใต้สมัยพิเศษว่าด้วยโรคโควิด -19 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เนื่องจากขณะนี้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ส่งผลกระทบทั่วโลกและทุกประเทศในอาเซียนค่ะโดยในช่วงเช้านะคะเป็นการประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนและช่วงบ่ายจะเป็นการประชุมร่วมระหว่างผู้นำอาเซียนกับประเทศคู่เจรจาอาเซียนบวก3ค่ะสำหรับการประชุมนี้นะคะเกิดจากข้อเสนอของจีนในการประชุมรัฐมนตรีอาเซียนจีนสมัยพิเศษณเวียงจันทร์ค่ะที่จะให้มีการจัดการประชุมสุดยอดอาเซียนสมัยพิเศษว่าด้วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในช่วงเวลาที่เหมาะสมเนื่องจากเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดและจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศสมาชิกอาเซียนในการแสวงหาความร่วมมือในกรอบอาเซียนบวก3ทั้งนี้ในปี 2563 ค่ะเวียดนามจะรับไม้ต่อการเป็นประธานอาเซียนต่อจากไทยค่ะอย่างไรก็ตามนะคะผู้นำอาเซียนจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับสถานการณ์มาตรการรับมือด้านสาธารณสุขตลอดจนหาแนวทางร่วมกันในการบรรเทาผลกระทบทางเศรษฐกิจและสังคมอย่างมีประสิทธิภาพและรอบด้านทั้งในภูมิภาคและกับภาคีภายนอกซึ่งแต่ละประเทศในอาเซียนเองได้มีการเฝ้าระวังและยกระดับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคด้วยธนกรวอนนะคะว่าผู้ที่ไม่ผ่านเกณฑ์รับเงินเยียวยา 5,000 บาทค่ะให้ยื่นอุทธรณ์ผ่านทางออนไลน์ในสัปดาห์หน้าย้ำไม่ต้องมายื่นที่กระทรวงการคลังป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ค่ะ นายธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยค่ะว่าตามที่มีกระแสข่าวว่ากระทรวงการคลังเปิดจุดรับร้องทุกข์ให้คนที่ไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทยื่นอุทธรณ์ที่กระทรวงการคลังนั้นเรื่องดังกล่าวไม่เป็นความจริงค่ะประชาชนนะคะไม่จำเป็นต้องมาที่กระทรวงการคลังเพราะจะเปิดระบบเราไม่ทิ้งกันโดยจะมีการเพิ่มปุ่มอุทธรณ์ในสัปดาห์หน้าขอแนะนำให้ทำการอุทธรณ์ด้วยตนเองผ่านระบบออนไลน์จะถูกต้องและรวดเร็วที่สุดค่ะ นายธนกรกล่าวอีกนะคะว่าขอให้ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลจะดูแลทุกกลุ่มทั้งนี้กระทรวงการคลังจะต้องยึดแนวปฏิบัติของศูนย์โควิด -19 แห่งชาติที่ไม่ให้คนมารวมตัวอยู่ในสถานที่แห่งเดียวกันจำนวนมากถึงแม้จะมีการป้องกันโดยการสวมหน้ากากอนามัยก็ตามเพราะมีความเสี่ยงที่จะทำให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ได้ดังนั้นขอให้พี่น้องประชาชนที่จะยื่นอุทธรณ์อย่ามาที่กระทรวงการคลังค่ะแต่ขอให้ยื่นผ่านทางออนไลน์กระทรวงการคลังจะเข้าไปดูแลในเรื่องนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับการเยียวยาในทุกกลุ่มค่ะ ปิดท้ายกันที่เจ้าหน้าที่การสื่อสารนะคะเร่งติดตั้งสายส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตให้บริการประชาชนค่ะหลังพายุพัดเสาไฟล้มภายในซอยจอมทอง 19 เจ้าหน้าที่บริษัทสายสื่อสารอินเทอร์เน็ตนะคะเร่งติดตั้งอุปกรณ์และสายสัญญาณอินเทอร์เน็ตภายในซอยจอมทอง 19 เขตจอมทองค่ะหลังเกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดเสาไฟฟ้าที่หักล้ม 5 ต้นเมื่อวานนี้ส่งผลให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนกันเป็นจำนวนมากโดยนายสุรศักดิ์สมบูรณ์เจ้าหน้าที่บริษัทการสื่อสารนะคะกล่าวว่าขณะนี้การไฟฟ้านครหลวงได้ติดตั้งเสาไฟใหม่พร้อมจ่ายกระแสไฟให้กับประชาชนได้ใช้แล้วตั้งแต่เวลา 5 นาฬิกาที่ผ่านมาค่ะรวมทั้งเปิดการจราจรให้ประชาชนสัญจรได้ตามปกติส่วนเจ้าหน้าที่บริษัทสื่อสารนะคะอยู่ระหว่างเร่งติดตั้งอุปกรณ์ให้แล้วเสร็จเพื่อให้ประชาชนได้ใช้บริการภายในวันนี้โดยส่วนใหญ่เป็นอินเทอร์เน็ตบ้านที่ได้รับผลกระทบนับร้อยหลังคาเรือนส่วนความเสียหายของบ้านเรือนประชาชนที่เสาไฟล้มทับนั้นผู้เสียหายก็จะต้องเจรจากับทางการไฟฟ้านครหลวงในฐานะผู้รับผิดชอบค่ะ จบการเสนอข่าว 9:04 น.ค่ะ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้าน